สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ @richmanshop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin 3 Server Global กันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับการแนะนำการอัปเกรดสกิลใช้งานของตัวละครสายอาชีพต่างๆนะครับผม ซึ่งในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นอาชีพอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากอาชีพนักเวทธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้น ที่ได้มาจากการทดลองเล่นด้วยตัวเอง และอยากจะนำมาแบ่งปันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจึงอยากให้ดูเอาไว้แค่เป็นแนวทางเบื้องต้นก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดตามผมทั้งหมดก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะอัปเกรดตามนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผม และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ โอเคนะครับสำหรับสายอาชีพที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือนักเวทธาตุน้ำแข็งเนาะ ซึ่งจากที่ผมได้ลองเล่นมาประมาณ 3 เดือนกว่าๆนะครับ ก็รู้สึกว่าสายอาชีพนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับผม และถ้าลองดูจากอันดับของสายอาชีพนักเวทในเซิร์ฟนะครับ 20 อันดับแรกเนี่ยก็จะเลือกเล่นธาตุไฟประมาณ 15 คนเนาะ ส่วนอีก 5 คนที่เหลือเนี่ยก็จะเล่นเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไรผู้เล่นสายอาชีพนักเวทส่วนใหญ่เนี่ยถึงไม่ค่อยนิยมคลาสนี้กันนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะรีด damage ออกมาสู้ธาตุไฟไม่ได้ ก็เลยเลือกที่จะเล่นธาตุไฟกันมากกว่านะครับ ยังไงหลายๆคนที่รับชมคลิปนี้อยู่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันดูได้เลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรเนาะ แต่ว่าจากที่ผมได้ลองเล่นมานะครับ สายอาชีพนักเวทธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะครับผมสกิลใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับนักเวทธาตุไฟเลยนะครับ เพียงแต่ว่า 3 สกิลสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องการทำ damage เนาะแต่ว่าจะไปเน้นตรงที่หยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูด้วยการแช่แข็งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงจุดเด่นของธาตุน้ำแข็งจริงๆ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการก่อกวนคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับผมและถ้าใครนะครับเคยโดนสกิลแช่แข็งแบบต่อเนื่องเนี่ยผมว่าก็น่าจะมีอาการหัวร้อนกันบ้างแหละนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมจะสรุปภาพรวมของตัวละครสายอาชีพนักเวทธาตุน้ำแข็ง ตามความคิดของผมแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็คือถ้าจะให้ไปเทียบ damage กับตัวละครสายธาตุไฟเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเน้นไปที่การก่อกวนคู่ต่อสู้ ผมว่าธาตุน้ำแข็งก็ทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับผม คิดดูแล้วกันนะครับ ขนาดบอสยังโดนแช่แข็งเลย แล้วผู้เล่นด้วยกันเนี่ยจะเหลืออะไรนะครับ ยิ่งถ้าตัวละครธาตุน้ำแข็งนะครับ มากันแบบแพ็คคู่เนี่ยสลับกันแช่แข็งศัตรูเรียกได้ว่าคนที่โดนแช่แข็งเนี่ยก็แทบจะทำอะไรเลยไม่ได้เหมือนกันนะ ก็นับว่าเป็นสายอาชีพที่เล่นสนุกใช้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับสกิลต่างๆนะครับผมที่เราควรจะอัปเกรดมาใช้งานสำหรับสายอาชีพนักเวทธาตุน้ำแข็งเนี่ยผมก็จะแนะนำแบบภาพรวมเลยแล้วกันนะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะเอาไปตี monster หรือว่าเราจะเอาไปตีผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยผมก็จะใช้สกิลเซตนี้ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้อัปเกรดสกิลสลับไปมาเนี่ยมันก็เปลืองน้ำยารีสกิลนะครับผมขวดละ 100 เพชรฟ้าเลยนะ และอีกอย่างเนี่ยเราก็เป็นสายอาชีพที่โจมตีระยะไกลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีสกิลก่อกวนคู่ต่อสู้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยืนยิงฟรีเท่ๆแนวหลังได้สบายๆเลยนะครับผม หรือว่าจะเดินยิงบวกคอยแช่แข็งศัตรูไปด้วยก็สามารถทำได้นะครับผม และสำหรับสกิลที่ผมเลือกใช้งานนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 สกิลตามนี้เลยนะครับ1นะครับผมสกิล Black Dragon Real นะครับผมสำหรับสกิลนี้นะครับผมก็จะใส่ buff เสริมเป็นลดอัตราต้านทานสกิล damage ของศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยโดนเราใช้สกิลโจมตีใส่ได้รุนแรงขึ้นเนาะ2นะครับผมเป็นสกิล Flame Burst นะครับสำหรับสกิลนี้เนี่ยผมก็ใส่ buff เสริมนะครับทำให้ศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยติดสถานะ stun ในระยะเวลาที่กำหนดเนาะ ต่อมาสกิลที่3นะครับผมเป็นสกิล Blizzard นะครับสำหรับสกิลนี้เนี่ยผมก็ใส่ buff เสริมนะครับที่ทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยจะติดสถานะแช่แข็งนะครับผม ต่อมาสกิลที่4นะครับ Ice Prison นะครับผมสำหรับสกิลนี้นะครับผมก็เลือกใส่ buff เสริมเป็นลดพลังป้องกันของศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งนะครับ ต่อมาสกิลที่5นะครับผมสกิล Dual Ice Burst นะครับผมสำหรับสกิลนี้นะครับผมก็ใส่ buff เสริมที่ช่วยเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวละครของเรา หลังจากที่ร่ายสกิลนี้เสร็จนะครับ แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับผมก็เป็นสกิลหากินเลยนะครับ นั่นก็คือสกิล Time Blink นั่นเองนะครับผมและสำหรับสกิลนี้นะครับผมก็ใส่ buff เสริมนะครับ เอาไว้ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือสกิลใช้งานทั้ง 6 สกิลที่ผมเลือกมานะครับ และถ้าลองสังเกตดูนะครับสกิลทั้งหมดที่ผมเลือกมาใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสกิลก่อกวนแทบทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็ง ติดสถานะ stun หรือแม้แต่สถานะลดความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็มีด้วยนะครับเรียกได้ว่าเอามาเพื่อ support ทีมโดยเฉพาะเลยนะครับผม ส่วนการใช้งานสกิลต่างๆนะครับผมถ้าเป็นการฟาร์ม monster แบบทั่วไปเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้ 5 สกิลแรกได้เลยนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยจะเอาไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นๆเนาะผมแนะนำว่าควรจะเอาสกิล Time Blink ใส่เข้าไปด้วยนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ในการไล่ก่อกวนศัตรูหรือว่าจะเอาไว้ใช้ในจังหวะหลบหนีศัตรูก็ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่จำเป็นมากๆในการทำสงครามหรือสู้กับผู้เล่นคนอื่นๆเลยนะครับผม สำหรับการเรียง combo สกิลนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวละครของเราเนี่ยเป็นสายโจมตีระยะไกลอยู่แล้วเนาะและแนวทางในการเล่นเนี่ยก็จะเน้นไปที่การก่อกวนศัตรูนะครับจึงไม่จำเป็นต้องลงสกิลแบบ combo เดียวเนาะผมแนะนำให้ลงสกิลต่างๆนะครับตามจังหวะที่เหมาะสมแล้วกันนะพร้อมกับวิ่งโจมตีแบบปกติสลับไปด้วยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีสกิลใช้งานแบบต่อเนื่องนะครับ และเนื่องจากที่เราเนี่ยเน้นไปที่การเล่นแบบก่อกวนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้ skill play ในการเล่นที่ค่อนข้างสูงนะครับยิ่งถ้าเราเนี่ยสามารถแช่แข็งตัวหลักของฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ทีมของเราได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับต่อมาเป็นการอัปเกรดสกิลพรสวรรค์เนาะอันนี้ผมก็แนะนำแบบพื้นฐานอีกเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือ3สกิลแรกนะครับผมให้เราทำการอัปเกรดให้หมดก่อนเลยนะเพราะว่าเป็นสกิลพื้นฐานที่เราจำเป็นต้องอัพอยู่แล้วเนาะจากนั้นเนี่ยก็ไล่อัปเกรดสกิลต่างๆนะครับตามที่เราใช้งานได้เลยเพราะว่ามันจะเพิ่มความสามารถต่างๆให้กับสกิลหลักของเราเนาะและทีนี้เนี่ยพลังเยอะขึ้นลงหอคอยได้ชั้นสูงขึ้นนะครับได้หินส้มมาเพิ่มก็ค่อยๆไล่อัปเกรดนะครับ3สกิลที่เหลือที่อยู่ทางด้านบนเนาะเพราะว่ามันก็เพิ่มทั้งพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันนะครับ ส่วนสกิลเสริมที่เหลือเนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่าแล้วแต่ชอบเลยนะครับผม และถ้าใครที่ติดตามผมแนะนำตั้งแต่คลิปสายอาชีพนักดาบเนี่ยก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าสกิลพรสวรรค์ที่ผมแนะนำให้อัปเกรดเนี่ยจะเน้นไปที่6สกิลด้านบนก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นสกิลที่ตัวละครทุกสายเนี่ยจำเป็นต้องอัปเกรดกันอยู่แล้วเนาะส่วนสกิลอื่นๆเนี่ยผมก็อัพแบบฟรีสไตล์เลยนะครับอัพตามความชอบส่วนตัวได้เลยเนาะอย่างของผมเนี่ยก็อัปเกรดไปเรื่อยเลยนะครับผมโอเคนะครับและนี่ก็คือผลงานจากการที่ผมเนี่ยย้ายมาเล่นสายอาชีพนักเวทธาตุน้ำแข็งนะครับเล่นแบบไม่เน้นทำ damage เนาะเน้นก่อกวนอย่างเดียวผลที่ได้ก็คือการทำสงครามข้ามเซิร์ฟในรอบนี้เนี่ยก็ช่วยเหลือเพื่อนๆในการยึดเมืองได้เยอะเลยนะครับเสียดายอยู่อย่างเดียวเมืองหลักของผมเนี่ยแตกตอนนาทีสุดท้ายนะครับซึ่งพอจะไปตีคืนเนี่ยมันก็ไม่ทันเสียแล้วเนาะน่าจะต้องแก้มือใหม่ในสงครามรอบต่อๆไปนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการอัปเกรดสกิลใช้งานต่างๆของตัวละครสายอาชีพนักเวทธาตุน้ำแข็งเนาะ ซึ่งก็เป็นแค่แนวทางแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ combo พวกนี้ตามผมทั้งหมดก็ได้นะ เพราะอย่างที่ผมได้บอกไว้เสมอเลยนะครับว่าสกิลต่างๆในเกมนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายนะครับ รวมถึง buff เสริมต่างๆเนี่ยก็มีหลากหลายสกิลเลยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราสามารถอัปเกรดเพื่อเพิ่มความสามารถต่างๆของสกิลได้ตามความชอบเลยเนาะ ยังไงแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปรับใช้ตามความถนัดของตัวเราเองเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ